กราบสวัสดีนะครับ พบกับผมในช่องยูทูบลูกพระเจ้าตากนะครับ มื้อนี้ไฟดับครับ ดับตั้งเช้าละ นี่ก็ประมาณ 5 โมงแลงนะ เนี่ยไฟยังบ่มาอยู่ครับ บ่รู้สิได้กินข้าวบ่ด้วย <laughs> นี่ครับ มากินบอกม่วงกันนำกันครับ ส้มบอกม่วง มะม่วงเบา ภาคใต้มะม่วงเบา แต่ราคาบ่เบาเลยนะครับ โลละ 50 บาท มา ไฟดับแต่เช้า โอ้ บ่รู้สิเฮ็ดหยัง คิดหยังบ่ออกเลย ไฟดับ นะครับ มา กินหมากม่วงนำกันครับ แจ่วปลาร้า บ้านเฮาเอิ้นมะม่วงน้อยเนาะ แต่นี่มันเป็นมะม่วงสายพันธุ์มะม่วงเบานะ มันหน่วยส่ำ สุกก็ส่ำนี่แหละ สุกก็บ่ต่างจากนี้หลาย เรื่องความพอเพียงกำลังเป็นกระแสในโซเชียลตอนนี้นะครับนะ ผมก็เป็นในฐานะเป็นวิทยากรเผยแพร่เรื่องศาสตร์พระราชา เรื่องความพอเพียง เศรษฐกิจพอเพียง เรื่องเศรษฐกิจพอเพียงให้ฟัง เศรษฐกิจพอเพียงนี่บ่จำเป็นต้องเป็นชาวไร่ชาวนา เป็นชาวสวนที่ต้องเฮ็ดเกษตรพอเพียง เป็นพนักงานบริษัท พนักงานร้านค้า ข้าราชการก็สามารถน้อมนำเศรษฐกิจพอเพียงมาปรับใช้กับชีวิตของเฮาได้ครับ ถามว่ามีเงิน 1,000 ล้าน ซื้อรถราคา 30 ล้าน ถือว่าพอเพียงบ่ครับ ถือว่าพอเพียง แต่เงินเดือนเดือนละ 10,000 กว่าบาท ผ่อนรถเดือนละ 8,000 9,000 ถือว่าพอเพียงบ่ครับ แบบนั้นบ่ถือว่าพอเพียงนะครับ เฮ็ดหยังก็ได้ให้มันอยู่พออยู่พอกินพอมีพอนั่นนะครับนะ นั่นแหละเขาเรียกว่าเศรษฐกิจพอเพียงครับ มีเงิน 10 ล้านสิ ซื้อรถคันละล้านสิ ก็ถือว่าพอเพียงอยู่นะ ก็บ่ได้ถือว่าเกินโต ในหลวงรัชกาลที่ 9 เพิ่นบอกว่า เศรษฐกิจพอเพียงนั้น เปรียบเสมือนเสาเข็มที่ตอกลงไปในดิน ให้บ้านเรือนมีความคงทนแข็งแรงนะ เสาเข็มยิ่งตอกลงไปลึกแค่ไหน บ้านเรือนก็ยิ่งจะมีความคงทนแข็งแรงมากเท่านั้นนะครับ เศรษฐกิจพอเพียงคือกัน ถ้าบ้านเรือนใดหมั่นนำมาใช้ นำมาปฏิบัติ ผมเชื่อแน่ว่าบ้านนั้นบ่มีความยากจนแน่นอนครับ ผมก็บ่ได้ว่าฝั่งใดผิดฝั่งใดถูกนะ แค่ฟังๆ ซื่อ บางทีเฮาฟังบ่จบ เฮามาเว้าต่อสิมันก็ผิดไปได้เด้เนาะ คันเว้าปานนี้ยังบ่เข้าใจอยู่ก็มาหาที่บ้านได้ครับ เดี๋ยวผมสิพาไปเชื่อมจิต <laughs> ปลาแดกน้อย อ๋อ เดี๋ยวเหอะ เดี๋ยวเหอะ กระรอก กระรอก มันอุดมสมบูรณ์นะครับ แถวข้างบ้านผมนี่กระรอกกระหลาย ถ้าอยากกินกระรอกนี่ ต้นบักมี่อยู่ข้าง กอไผ่อยู่ข้างบ้าน ถ้าอยากกินนกเขาสิ หน้าบ้านนี่ <laughs> มากันเต็มนะ อะไรปวด ฮะ แล่นวนอยู่มึงนี่ก็ได้เนาะ โอ้ย กูให้กิน มึงสิกินบ่ล่ะ ส้มคัก กินบ่ได้ลูก มันส้มนะ รู้ไหม มันส้ม เข้ากรุงเทพฯใหม่ๆ เอ๊ะ เขาเรียกส้มตำหรือตำส้มกันแน่วะ สิไปสั่งส้มตำ บ่รู้เขาเอิ้นส้มตำหรือตำส้ม โอ้ เอาให้คักบัดนี้ ไฟแฮ่งดับอีก โอ้ย ซื้อมาแล้วดะ ซื้อกับข้าวมาแล้ว ไฟมันดับ มันมืดกันในบ้าน คร้านเฮ็ดก็เลยบอก เขากำลังอันนั้นไฟอยู่หน้าบ้านอยู่ ปากทาง บ่รู้แล้วตอนใดวะ เทิงเผ็ดเทิงส้ม โอ้ย เอาแล้วนะครับ ไปละ บ๊ายบาย สำหรับคลิปนี้ต้องจบไปแค่นี้ก่อนครับ ขอบคุณที่มาติดตามช่องยูทูบลูกพระเจ้าตากนะครับ ขอบคุณครับ